วันนี้เรามีเพื่อนอยู่ซินไนท์ด้วยนะครับ
ยาวๆหน่อยครับสองคน อยู่กันสุดท้าย
คนอื่นหนีกลับหมดแล้ว ว่างหมดแล้วโต๊ะเหลืออยู่สองคนงงใจ
เราจะทำยังไงเนี่ยฮะ
รับยังไงครับ วันนี้เรามีเพื่อนอยู่ซินไนท์ด้วยนะครับ
ยาวๆหน่อยครับสองคน อยู่กันสุดท้าย
คนอื่นหนีกลับหมดแล้ว ว่างหมดแล้วโต๊ะเหลืออยู่สองคนงงใจ
เราจะทำยังไงเนี่ยฮะ
รับยังไงครับ
เพราะว่าอะไรเนี่ยตัวจริงไม่สวย โอ้โหนี่คุณเป็นมิสแกรนด์นะครับคุณจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
เธอผู้ชายเขาติดตามฉันด้วยแหละว่าฉันเป็นมิสแกรนด์ว่ะ
สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ
เกลียดมึงว่า
อืมอืมอืม
นะครับสำหรับกาแฟวันนี้โอ้โห
มาคิวแรกเขาก็เลี้ยงพวกเราแล้ว
โอ้โหขอบคุณนะครับคุณเจ
เป็นคนสวยแล้วก็ใจบุญด้วยค่ะ
ประเด็นคือเราไปหน้าเซ็ตก่อน
โอ้โหสวยและรวยมากโอ้โหขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณดีมครับ น่ารักมากครับ